โอ้โห มาถึงปุ๊บเห็น นี่นะฮะ เอ้ย แล้วพี่น้องเอ้ย แอดแอนคิดว่า คือคนเรายังมีกายสังขารที่แข็งแรงอยู่ มันต้องรีบทำนะคะ อย่างแอดแอนเนี่ย หาเลี้ยงลูกคนเดียวด้วย หาเลี้ยงลูกคนเดียว ผัวก็ไม่มี ญาติพี่น้องก็ตั้งแต่พ่อแม่เสียชีวิตก็ต่างคนก็ต่างไปนะคะ แยกย้ายกันไปนะ แอดแอนคิดว่าตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่นะ สวัสดีพี่แดงด้วยนะคะ พี่แดงแดงนะคะ จ้ะ นะ คือคนเรามันต้องรีบ รีบหาตอนที่เรายังมีกายสังขารที่ยังแข็งแรงนี่แหละนะ เพราะเรายังไม่รู้ว่าโรคภัยไข้เจ็บมันจะมาเยือนเราตอนไหนนะคะ คือเราไม่สามารถที่จะเห็นชะตาชีวิตของเราตอนที่หลังจากละโลกนี้ไป เราจะรู้แต่ว่าวันเกิดเราวันไหน แต่เราไม่รู้จักว่าโลกนี้น่ะ เราจะจากโลกนี้ไปตอนไหน เราไม่รู้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องรีบทำในสิ่งที่เราจะต้องทำให้ลูก อย่างแอดแอนเนี่ยจะต้องรีบทำให้ลูกนะ ไม่ว่าจะเป็นการผ่อนที่ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างบ้านให้ลูก อย่างน้อยก็ได้มีหลังคา ได้มีโครงอะไรขึ้นมาสักหน่อยก็ยังดี ได้ตั้งเสา ได้ตั้งโครงขึ้นมา อย่างน้อยก็ยังดี แล้วก็นอกนั้นก็ค่อยๆทำไปนะคะ แต่ถ้าถูกรางวัลที่ 1 ก็จะทำให้เสร็จเลยนะคะ จ้ะ จะทำให้เสร็จเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องขยันเอาไว้นะ บรรยากาศเช้าที่ลานองค์ปู่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ไหว้นะคะ บริวารองค์ปู่นะคะ ประจำวัน ท่านใดเกิดวันพุธวันจันทร์อะไรก็นะคะ ก็มาไหว้ได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นฆ้องนะคะ พอเราไหว้เสร็จเราก็จะมาตีฆ้องนะคะ การตีฆ้องก็หมายถึงว่าตีฆ้องรับโชคนะ รับโชครับทรัพย์นะคะ เป็นความหมายนะคะที่ดีนะคะ ก็คือถ้าเราคิดดีมันก็จะได้ดีนะคะ จะคิดไม่ดีก็จะไม่ดีค่ะ ถ้าเราคิดดีก็ทุกอย่างก็จะดี ถ้าใครเกิดวันพฤหัสบดีวันอาทิตย์นะคะ ก็มาจุดฝั่งนี้ได้นะคะ นะ องค์ปู่สวยงามมากเลยค่ะ เพราะว่ากระทบแสงแดด กระทบแสงแดดตอนเช้าเนี่ย องค์ปู่จะสวยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ นะคะ ก็สามารถอธิษฐานขอพรนะคะ องค์ปู่ได้นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานเนาะนะคะ เผื่อองค์ปู่จะเมตตาให้เรานั้นได้นะคะ โชคได้ลาภนะคะ จะสมหวังดังใจปรารถนาตรงนี้นะคะ แต่ว่ามันรุมแอดแอนนะคะ หลายตัวเลยนะ แต่ว่ามันไม่ได้ตอดนะ เพราะว่าแอดแอนเอามือเอาเสื้อปิดไว้นะคะ เอาเสื้อเอาอะไรปิดไว้นะ นี่ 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 พูดแล้วก็นี่ นี่นะคะ พี่น้อง นู่น โอ้โห นู่นนะคะ เราเห็นรังมาแล้ว นู่นนะคะ FC เนี่ยอยู่ตรงนี้พอดีเลยนะคะ รังแตนนะก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะที่เขาจะมาอาศัยอยู่นะคะ เพียงแต่ว่า เขาก็ต้องปกป้องตัวเขาเองนะคะจ้ะนะเพราะว่าเขาเป็นสัตว์เนาะนะเขากลัวว่าใครจะมาทำร้ายนะคะเขาก็เลยปกป้องนะมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะจ้ะนะมันก็เอาต้นไม้ดอกไม้มาปลูกเนาะนะต้นไม้ดอกไม้มาปลูกสวยงาม ตรงนี้ก็ป้าดาก็ดูแลอยู่ นะก็มีความรับผิดชอบคนละที่กัน นะก็ช่วยกันนะคะจากสวเรานะช่วยกันทุกคนนะคะรับผิดชอบทุกคนนะคะจากตามจุดต่างๆ ตามจุดต่างๆนะที่เราได้ดูแลนะคะเพราะว่าเราเต็มใจเองนะคะ FC เนาะนะคะไม่มีการบังคับว่าจะต้องทำนะทำนะไม่ทำอะไรนี้ไม่ได้นะคะจ้ะนะก็เป็นการดูแลพื้นที่นะในลานองค์ปู่นะคะ
ว้า47 นาที ไหน เออ
จะตัดเป็นสอง
เบิ่งพอจักนาที
ตัดเป็นสามคลิปสิ
เราจะไปไหนเราไม่รู้นะ FC อ่ะรีบขึ้นรถอย่างเร็ว
ค่อยว่าจะตัดเอาในไลฟ์สด ขึ้น ไป
มีคลิปเปิดนำเขาปะ
เวลาตัด
ไปคลิปเลย
เอ้าก็ตัด
ตัดเอารถมันบ่พอดีกว่ามันบ่พอ
กดเอาในไลฟ์สด
เบิ่งหน่อยเบิ่งหลายก็เลือกของเขา น้ำเดือหันบ่เป็นตะเบิ่งบ่เบิ่ง
ได้คลิปเดียววันนี้
จะไป
คือแบบมันเป็นหนังแต่เขาเอาภาพมาเป็นตอน มันชั่วโมงเดียวไม่งั้นก็ไม่ได้ยินเสียง
ค่ะนะก็ เรายังไม่รู้นะคะว่าลุงช่างจะพาเราไปไหนนะคะค่ะ พอดีนะคะก็
เออ
ทุกคนก็มาขึ้นรถนะคะจ้ะ
อ่า
แอนนะคะป้าดาป้าไทยบ้าน พ่อฟื้นนะคะปุ๊นะคะลุงพันธุ์นะคะเนี่ยค่ะนะอยู่บนรถนะคะจ้ะ นะ
คอยกำลัง
ไปไหนเรายังไม่รู้นะคะ FC นะ
โอ้ย
คอยลง
เจ็ดสีแห่งกว่านี้
ก็ FC ก็อย่าลืมนะคะ สั่งซื้อผลิตภัณฑ์คอลลาเจนนะคะ
ก้อนหิน
ซ้ำแอว
นี่คือ
แล้วก็กาแฟนะคะโกโก้
คือเมฆลม
ก็คอลลาเจนจะมีโปร3เกลือนะคะโปร3เกลือก็เขาเรียกว่าอยู่ที่ราคา900 บาทนะคะก็ฝาก FC ทุกคนด้วยนะคะ ช่วยกันสนับสนุนผลิตภัณฑ์นะคะจ้ะนะ แล้วก็อย่าลืมสั่งซื้อในนามช่องแอนแฟมิลี่นะคะ หรือช่องเพื่อนบ้านนาแฟมิลี่นะคะ
ขันเขาอัตโนมัติของเขา
อ่ะเราดูภาพบรรยากาศ
ย้อน
ตอนเช้าๆนะคะก็จะ บรรยากาศร่มรื่นนะคะวันนี้แดดยังไม่ออกมากเนาะเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกนะคะฝนตก นี่นะคะ FC นี่นะคะ อุ้ยเกือบใส่เสื้อสีเหมือนกันนะเนี่ย นั่นเห็นไหมเขาใส่เสื้อสีม่วงจริง
ไปแล้ว
ไม่กับเสื้อสีม่วงเหมือนกัน
ก็
ดูออก
ปากแบบ
โอ้ข้าวสวยมากเลยข้างนอก
ไปก่อน
โอ้ข้าวสวย
กันมีกินเลย
นี่น่าจะใส่ปุ๋ยแล้วสวยงามมากเลย
ฝนตกคืนนี่ก็ว่านั่นเกิด
นี่นะ ฝนตกนะโอ้ทางนี้ก็ตกเหมือนกันเนาะไอ้โพะ ทางนี้ก็ตกเหมือนกันค่ะ
ฝนตก6 ทุ่ม 5 นาที
โอ้สวยงาม เขาเรียกว่าต้นข้าวสวยงามมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ตั้งแต่เขาใส่ปุ๋ยเนาะนะคะนี่ก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะบ๊ายบาย ไปไหนก็ไปกันนะพี่น้อง